ครับ พี่น้อง FC วันนี้มาอัปเดตในการประกอบ ตัวรังคลัตช์ ระบบแผ่นคลัตช์จะได้ทำการ ประกอบเข้าติด แล้วจะได้ยก เกียร์ขึ้น ทำการประกอบ ครับเรามาติดตามอัปเดตในวันนี้ประกอบรังคลัตช์แผ่นคลัตช์เข้า ครับผม ก่อนอื่นก็ เริ่ม ขันน็อต ทุกตัว ให้เสมอกัน น็อตยึดตัวหลังคลัตช์ ที่เราใส่ ต้องเช็คดีๆว่าน็อตทุกตัว